สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภูกะน้องพิมพ์ ชาแนลเนาะนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางนะครับ ไปที่หนึ่งนะฮะ FC นะครับผม วันนี้เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ 6 นาทีนะ แต่ว่านะครับ กองทัพก็ต้องเดินทางด้วยท้องนะครับ แวะกินอะไรก่อนนะ เพราะเรายังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะฮะ ข้าวเช้านะครับ FC ก็มาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงทางผ่านนะครับ ไปน้ำตกคอยนางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมเนาะนะครับ ซึ่งหยุดก็ไม่ได้หยุดเนาะนะ ตะลอนนะครับ พวกเราชอบตะลอนนะครับผม ตะลอนออนทัวร์นะฮะ พวกเราก็เข้ามาแล้วเนาะนะครับผม มาถึงจุดหมายแล้วนะฮะ ก็จะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ นี่นะครับ บอนอุทยานน้ำตกคอยนางนะครับผม เจอพี่เขานะ ด่านตรวจนะครับผม โอเคนะครับ ก็ขึ้นไปอีก 5.5 กิโลเนาะนะฮะ ไปจุดมุ่งหมายที่อยู่นั่นเลยครับผม นะครับผมก็ขึ้นมาถึงแล้วเนาะนะครับ น้ำตกนะครับ นางคอยนะฮะ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยต้อนรับ แต่วันนี้นะครับ ยังไม่มีคนมาเนาะนะฮะ ก็จะให้เห็นนะครับ บริเวณนะครับ ทางเข้าเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่นะครับ เดินทางนะครับ มานี่เลยนะฮะ ขวัญชัยนะครับผม นี่นะครับ ห้องน้ำนะครับ ใหญ่มากอยู่นะครับผม แล้วก็ถามว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ว่ามีน้ำอยู่นะฮะ แต่ว่ามันก็จะแห้งลงแล้วแหละนะฮะ นี่นะครับ ทางนี้นะฮะ ก็จะเป็นทางไปน้ำตกนะครับผม ผมก็มา เขาเรียกว่าอะไรนะ ตามลูกศรเนาะ อันนี้คือศาลย่าเพียนะฮะ นี่นะครับผม วันนี้มีสองคนนะครับ มากับน้องเขาเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ลงรายชื่อนะครับ สมุดเนาะนะครับ สองคนนะฮะ ว้าว นะครับ มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ ก็มีชิงช้าร่มรื่นมาก ได้ยินเสียงน้ำไหมครับผม ชึบชึบ โอ้ นู่นนะครับ น้ำนะฮะ บ่ถ่ายรูปบ่ นี่นะครับผม อะไรแวบๆ เหลืองๆ อันนี้ต้นวาสนานะ โอ้ เป็นทางอย่างนี้เลยนะฮะ FC ว้าว ว้าว ผมยังไม่รู้นะครับ ความหมายของน้ำตกนางคอยเนาะนะฮะ ความหมายอย่างไร ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะ <laughs> วันนี้น่าจะทำงานเนาะนะครับ เพราะว่าวันทำงานนะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะครับผม ต้นน้ำ มีสะพานด้วยนะครับผม น้ำ ลงไปเล่นไหม
เพิ่นให้เล่นบ่
ฮะ
เพิ่นให้เล่นบ่
เล่น นะ
ต้องไปเล่นหม่องปลาย
อันใด ไปเลย
ย่างผ่านกัน
นี่นะครับ น้ำตกนางคอยนะครับ ไม่ใช่นะ น้ำตกคอยนางนะครับ ผมอาจจะพูดผิดนะครับผม เพราะว่าชื่อเนาะนะครับ เป็นคอยนางนะครับ ก็จะมีประวัตินะครับ ตำนานใช่ไหมนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าตำนานมาอย่างไร มีมาอย่างไรนะฮะ อันไหน ฮะ
ต้องย่างไปทาง
โอ้ นะครับผม
เข้าไปทางผม
ต้องลงไปทางพุ้นเนาะ ว้าว ความสูงนะฮะ FC ไป เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับ อันนี้คือจุดสูงสุดแล้วเนาะนะครับผม FC เขาเขียนว่าอันตรายอยู่ตรงนั้นนะครับผม น้ำเย็นปะ เดี๋ยว นี่นะฮะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดอุดรเนาะนะครับ ของประเทศไทยนะฮะ นี่นะครับ น้ำเย็น โอ้ น้ำเย็นจริงๆ นะ นะ ใครที่มีโอกาสนะครับ มาพักผ่อนตรงนี้ได้เลยเนาะนะครับผม เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันเนาะนะครับ FC ว้าว ครับ เรามาฝั่งนี้กัน เขาก็จะทำบันไดปูนไว้ให้เนาะ ดูด้านล่างนะฮะ มันชันอยู่นะ ทางลง จะพามาดูด้านนี้นะครับ พา FC มาเที่ยวน้ำตกนะครับผม นางคอย ว้าว ว้าว เขาบอกว่าอันตรายเนาะนะครับ FC ฟังเสียงธรรมชาตินะ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะว่า ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วใกล้จะหมดน้ำแล้วเนาะนะฮะมันก็ตามฤดูเนาะนะครับผม FC ใช่ไหม เล่นน้ำไหม เล่นน้ำ เข้าไปมานะ ไป ชั้นล่างนะครับ FC ค่อนข้างที่จะสูงนะ ทั้งหมดมีกี่ชั้นนะหนึ่งชั้น สอง สามชั้นล่างนะครับ FC นอกนั้นก็เป็นป่าคุมหมดนะฮะ งามบ่ เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง อ๋อ นะฮะโอเคนะครับเราก็ พา FC นะครับมาเที่ยวด้วยกันเนาะนะครับก็คือน้ำตก นางคอยเนาะนะครับประวัตินะครับผมก็ยังไม่รู้ว่า มีประวัติมาอย่างไรนะครับผมแต่ละสถานที่เนาะนะครับผม ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะฮะก็อยู่จังหวัด อุดรธานีนะครับ อำเภอหนองแสงนะครับอำเภอหนองแสงนะครับผม ไปเล่นน้ำบ่นี่ เล่นน้ำบ่ อ๋อ กลับเร็วบ่นี่ กลับเร็วบ่ สิกลับเร็วอยู่บ่ ฮะ กลับเร็วอยู่บ่ เร็วอยู่ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ จุใจไหมนะฮะ FC นะครับ EP นี้นะฮะ ก็พามารับชมนะครับ น้ำตกเนาะนะครับผม สถานที่สวยงามของประเทศไทยนะครับผม สวยงามอยู่นะนะครับผม น้ำตกนะครับ นางคอยนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะเป็นทางไปผานะครับ FC นี่นะครับ ผา ใครชอบปีนภูปีนผาไหมนะครับ ลงไปกัน แต่ละจุดเนาะนะครับ เขาจะเขียนป้ายไว้ ให้เราอ่านนะครับ เราดูเนาะ ให้เข้าใจว่าจุดไหนบ้างนะครับผม พอดีเราขึ้นไปดูจุดสูงสุดมาแล้วใช่ไหม เราก็จะค่อยๆ สูงลงมาเรื่อยๆ นะครับผม อันนี้ทางไปผานะ นี่นะครับ อันตรายอยู่นะ ทางมันชัน เราก็ต้องค่อยๆ เดิน นี่นะครับ นี่คือผานางคอยนะครับ ว้าว ตอนนี้มองมามุมนี้เราก็จะเห็นน้ำตกมันไหลลงมาเนาะนะครับผม น่าจะมีแค่นี้เนาะนะครับ ของน้ำตกนะฮะ ก็จะมีผานางคอย แล้วก็น้ำตกนางคอยนะครับ นะฮะ นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กับช่องบ่าวภู กะน้องพิมพ์ ชาแนลด้วยเนาะนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะไปที่ไหนนะครับผม อ๋อ วันนี้วันหยุดของผมนะครับ บ๊ายบาย